สำหรับการแข่งขัน cv ลีกนะครับ ซึ่งนำทีมอาเซียนนะครับเข้ามาแข่งขันกันทั้งหมด 4 ทีมนะครับ ได้แก่ทีมชาติไทย เวียดนาม ฟิลิปปินส์แล้วก็อินโดนีเซียนะครับ ซึ่งในเลกแรกนะครับ ทีมสาวไทยก็สามารถเอาชนะ ทีมชาติเวียดนาม แล้วก็คว้าแชมป์ในสนามแรกมาได้ ส่วนสนามที่2นะครับแข่งขันที่เมืองนินบินนะครับ ประเทศเวียดนาม ซึ่งเวียดนามเขาก็หมายมั่นปั้นมือที่จะ เก็บชัยชนะให้ได้นะครับ ซึ่งเป็นควันหลงนะครับ จากเมื่อคืนนี้นะครับ วันที่ 10 สิงหา 2568 นะครับ ซึ่งเวียดนามก็สามารถเอาชนะทีมชาติไทยไปได้นะครับ 3-2 เซต ตู้เย็นนะครับเหงียนทิบิ๊กเทียนหรือว่าตู้เย็นนะครับ ฟอร์มสุดโหดนะครับ ซึ่งตอนนี้เรียกได้ว่าน่าจะมีทีมใหญ่ๆจากยุโรปนะครับ เข้ามาทาบทามให้ไปอยู่ทีมเดียวกันกับอีโกนูหรือว่าวากัสนะครับ หลังจากทุบคนเดียวนะครับ 45 คะแนนนะครับ โดยเวียดนามนะครับเอาชนะทีมชาติไทยนะครับ 25-17 26-24 17-25 22-25 แล้วก็ 14-16 คะแนนนะครับ นอกจากนี้นะครับตู้เย็นหรือว่าเหงียนที่บิ๊กเทียนนะครับยังคว้ารางวัล MVP หรือว่า Best Opposite ไปครองในสัปดาห์นี้อีกด้วยนะครับ สำหรับทีมชาติเวียดนามนะครับเหงียนที่บิ๊กเทียนนะครับ หรือว่าตู้เย็นครับทำคนเดียวไป 45 คะแนนนะครับเหงียนทิบิ๊กทุยนะครับ 11 คะแนนนะครับ วิทินุยเย็นนะครับ 11 คะแนนแล้วก็ ทันทิทันทุยนะครับ 9 คะแนนนะครับ ทันทิทันทุยนั้นก็คือ 4T นะครับตัวเก่งของเขานะครับ แต่ว่า แมตช์เมื่อคืนนี้ก็ทำไปได้แค่ 9 คะแนนนะครับสำหรับทีมชาติไทยนะครับ พิมพิชยาก๊กรัมย์นะครับหรือว่าน้องบีมนะครับทำไป 25 คะแนนชัชชุออนโมกศรีนะครับ 19 คะแนนอัชราพรคงยศนะครับ 17 คะแนน ทัดดาวนึกแจ้ง 10 คะแนน หัตถยาบำรุงสุขนะครับ 7 คะแนน แล้วก็ธนชาสุขสด 3 คะแนน วิมลรัตนพันธ์ 3 คะแนนศศิประภาพรนะครับ สุจันทวิสูตร 1 คะแนน แล้วก็พรพันธ์เกิดปราด 1 คะแนนนะครับ ก็เป็นการชนะทีมชาติไทยครั้งแรกนะครับ ตั้งแต่การแข่งขัน cv ลีกนะครับทั้งหมด 9 ครั้ง แล้วก็ชนะครั้งแรกนะครับ จากการพบกันทั้งหมดน่าจะประมาณ 40 ครั้งเลยก็ว่าได้ เรียกได้ว่ามีคอมเมนต์นะครับ จากแฟนๆ เวียดนามนะครับ ซึ่ง เขาพูดไว้หลายอย่างนะครับ หนึ่งในนั้นเขาบอกว่าเป็นประวัติศาสตร์ครั้งแรกนะครับ ที่เวียดนามนะครับ เหนือกว่าทีมชาติไทยนะครับก็เป็นจุดเริ่มต้นนะครับ ความยิ่งใหญ่ของอาเซียนต่อไปนะครับบางความคิดเห็นนะครับเขาก็บอกว่า จะมอบคะแนนให้กับเหงียนที่วิกเทียนนะครับ หรือว่าตู้เย็นเนี่ย100 คะแนนไปเลยนะครับ ถ้ามีการแข่งขันมากกว่านี้นะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้เหงียนที่วิกเทียนก็ทำไป 45 คะแนน โดย ความคิดเห็นแรกนะครับของชาวเวียดนามเขาก็แสดงความคิดเห็น ไว้ประมาณนี้นะครับ ซึ่งเขาบอกว่าการแข่งขัน cv ลีกนะครับจัดขึ้นมาแล้ว 9 ครั้งนะครับ แล้วก็ไทยเป็นฝ่ายคว้าชัยชนะมาโดยตลอด เมื่อฤดูกาลที่แล้วเนี่ยทีมเวียดนามแพ้ไทยในรอบชิงชนะเลิศนะครับ ทั้ง 2 นัดหรือว่าฤดูกาลนี้ทีมเวียดนามเป็นที่คาดหวังอย่างมาก แต่สุดท้ายก็พ่ายแพ้ 2-3 เซตในนัดแรกที่ไทยนะครับ เมื่อวันที่ 3 สิงหาที่โคราชที่ผ่านมานะครับ ก็เป็นแมตช์ที่สูสีมากเช่นเดียวกันนะครับ โดยหลังจากแมตช์แรกนะครับก็ เหงียนตวนเกียรติเนี่ยโค้ชชาวเวียดนามก็บอกว่านะครับมีปัญหาในการ challenge ลูกที่วอลเล่เนี่ยลงมาสัมผัสพื้นนะครับ แต่ว่าบีมเนี่ยได้เอามือไปทำแพนเค้กนะครับบอลเด้งขึ้นมา แล้วก็ทำให้ มีปัญหาในจังหวะนั้นนะ โดยนะครับความคิดเห็นที่ 2 ของชาวเวียดนามนะครับเขาบอกไว้ว่าทั้ง 2 ทีมนั้นได้ warm up กันอย่างยอดเยี่ยมนะครับก่อนรอบชิงชนะเลิศ โดยทั้งคู่สามารถเอาชนะฟิลิปปินส์และอินโดได้ โค้ชของทั้งสองทีมนะครับยังได้เก็บแรง เก็บตัวผู้เล่นหลักเอาไว้นะครับ แล้วก็ส่งตัวผู้เล่นสำรองลงเล่นนะครับ หลายๆคนนะครับโดยเฉพาะบล็อกกลางนะครับของเวียดนามเขาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนหลังชัยชนะเหนืออินโดนีเซียในช่วงบ่ายของวันที่ 9 สิงหาว่า ทีมทั้งหมดเนี่ยพร้อมแล้วที่จะพบกับทีมชาติไทยนะครับ การได้เล่นในบ้านที่นินบินนะครับ พร้อมกับเสียงเชียร์จากแฟนๆนะครับจำนวนมาก ก็จะ ส่งผลนะครับทำให้มีแรงบันดาลใจที่ยอดเยี่ยมนะครับ เราซาบซึ้งในสิ่งนั้นนะครับ ซึ่งบล็อกกลางของชาวเวียดนามกล่าว โดยเราหวังที่จะเอาชนะทีมชาติไทยให้ได้สักครั้งและอยากคว้าแชมป์นะครับ ทุกคนพยายามเต็มที่ที่จะบรรลุเป้าหมายนี้หากเป็นจริง มันจะเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับ ซึ่งเป็นแชมป์แรกของทีมชาติเวียดนาม ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ในเลกแรกเวียดนามเริ่มต้นได้ดีด้วยการชนะเซตแรก แต่การตัดสินที่ผิดพลาดของผู้ตัดสินในเซตที่ 2ทำให้ทีมเยือนเสียเปรียบ และเสียความมั่นใจนะครับ โดยบล็อกกลางนะครับกล่าวว่าทีมต้องเตรียมตัวให้มากขึ้นสำหรับการแข่งขันที่จะมาถึง เราต้องระมัดระวังและก็เตรียมตัวให้พร้อมมากขึ้น เพราะคู่แข่งของเรานั้นเล่นยากเสมอเธอกล่าว ความคิดเห็นถัดไปนะครับโดยความสามารถในการรุกที่หลากหลายของชัชออน จึงเป็นอาวุธอันตรายในแนวรุกของไทย เธอกล่าวว่าเธอฟื้นตัวจากอาการบาดเจ็บได้อย่างสมบูรณ์แล้ว แต่เนื่องจากต้องการพักการแข่งขันไม่นานนะครับ เธอจึงจำเป็นต้องเรียกจังหวะกลับมาทั้งเกมรุกและเกมรับ เวียดนามนะครับสำหรับแมตช์เมื่อคืนนะครับได้เปรียบเรื่องสนามเหย้า ดังนั้นเราจึงต้องพยายามอย่างเต็มที่ เราจะกระโดดให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้บล็อกให้ดีนะครับ แล้วก็มีส่วน ที่จะทำให้เกมรุกเกมรับนั้นสมดุลที่สุดนะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ เยี่ยมมากทุกคนน่าทึ่งมากที่เห็น บิทูเย็นนะครับ เก่งมากขอแสดงความยินดีกับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามที่พลิกโฉมหน้าใหม่ ความคิดเห็นถัดไปนะครับเยี่ยมมากทุกคนผมตื่นเต้นที่จะได้ดูมากเราชนะทุกแต้มสิ่งสำคัญคือเราต้องมีจิตใจที่แข็งแกร่ง พวกเขาไม่สามารถเก่งกว่าเราเท่าไหร่เพราะพวกเขาต้องแข่งขันกับทีมที่แข็งแกร่งอย่างต่อเนื่อง ที่ผ่านมาน่าจะเป็นแมตช์ VNL นะครับซึ่งเราก็ สามารถอยู่ต่อใน VNL ได้นะครับโดยนัดสุดท้ายนะครับแพ้แคนาดาไป 3-2 เซตแต่เราก็อยู่รอดนะครับไม่ตกชั้นจาก VNL นะครับ เขาบอกว่าพวกเขาจึงมีจิตใจที่ดีและอีกอย่างนะครับคือแนวรับของ backline นะครับก็คือตัวบล็อกนะครับมีความแตกต่างกันในบางครั้งเราต้องฝึกนะครับบล็อกให้ดีนะครับ ถ้าอยากเล่นในเอเชียมากขึ้นแล้วก็ยินดีด้วยกับทุกคน ความคิดเห็นถัดไปนะครับเก่งมากเลยนะสาวๆเวียดนามหลังจากตามหลัง 0-2 เซตพวกเธอก็กลับมาได้อย่างยอดเยี่ยม บิ๊กตู้เย็นนะครับเล่นได้ดีมากส่วนสาวๆคนอื่นๆก็เล่นได้ดีเช่นกันหลังจากผ่านช่วงที่ไม่แน่นอนใน2เซตแรกนะครับเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของ CV ลีกที่เวียดนามได้แชมป์ ความคิดเห็นถัดไปนะครับน่าสนใจมากนะครับเขาบอกว่า ทีมชาติไทยนะครับถูกปลดล็อกจาก บัลลังก์ราชินีแห่งอาเซียน แล้วก็ราชินีแห่งอาเซียนนั้น จะ เป็นของทีมชาติเวียดนามต่อไปนะครับขอแสดงความยินดีกับโค้ชเหงียนตวนเกียรติและลูกศิษย์ของเขาสำหรับความมุ่งมั่นที่จะช่วยให้เวียดนามได้ครองบัลลังก์เป็นครั้งแรก ความคิดเห็นถัดไปนะครับการแข่งขันที่ตึงเครียดและเต็มไปด้วยอารมณ์ขอแสดงความยินดีกับทีมวอลเลย์บอลเวียดนาม ความคิดเห็นถัดไปนะครับขอแสดงความยินดีกับทีมชาติเวียดนาม ความคิดเห็นถัดไปนะครับดราม่าเกินบรรยายเวียดนามสร้างประวัติศาสตร์ครั้งแรกด้วยการเอาชนะไทยแชมป์วอลเลย์บอลเอเชีย3สมัยขอแสดงความยินดีกับทีมชาติเวียดนามและโค้ชเหงียนตวนเกียรติสำหรับกลยุทธ์อันยอดเยี่ยม และชัยชนะครั้งนี้เกิดขึ้นหลังจากที่เวียดนามนั้นตามไทย 2-0 เซต เหงียนที่บิ๊กเตียนนะครับหรือว่าตู้เย็นเนี่ย ต้องมีคะแนนมากกว่า100คะแนนสมควรอย่างยิ่งที่จะได้รับคำชื่นชมอย่างสูงนะครับสำหรับ100คะแนนน่าจะหมายถึง ถ้าการแข่งขันมากกว่า5เซตนี้ เหงียนที่บิ๊กเตียนนะครับจะทำได้100คะแนนแน่นอนนะครับสำหรับความคิดเห็นนี้เขาบอกไว้โอ้โหนะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ฉันตื่นเต้นนะครับ ดีใจจะร้องไห้แล้วก็ขอบคุณและแสดงความยินดีกับวอลเลย์บอลหญิงนี่คือช่วงเวลาที่แฟนวอลเลย์บอลเวียดนามรอคอยมานานเวียดนามคือแชมป์ สำหรับความคิดเห็นถัดไปนะครับน่าสนใจมากเขาบอกว่าเหงียนที่บิ๊กเตียนนะครับหรือว่าตู้เย็นนั่นคือคำตอบของนะครับของการแข่งขันในครั้งนี้เขาบอกว่า แรงในการตบของเหงียนที่บิ๊กเตียนนะครับเหมือนเสียง ของปืนนะครับ หรือว่า เหมือนการยิงปืนนั่นเองนะครับ สำหรับความคิดเห็นนี้นะครับบอกว่า เยี่ยมมากนะครับขอแสดงความยินดีกับสาวดาวทองของเวียดนามนะครับ ด้วยการกินหม้อไฟไทยนะครับเผ็ดแต่ก็อร่อยมากอันนี้น่าจะหมายถึงนะครับ ต้มยำกุ้งนะครับซึ่งเป็นอาหารประจำชาติของทีมชาติไทยนะครับซึ่งตอนนี้ถือว่า เวียดนามนั้นเอาชนะได้นะครับก็เปรียบว่าเป็นการกินอาหารหม้อไฟไทยนะครับที่เผ็ดแต่ว่าอร่อยมากนะครับนั่นเอง สำหรับความคิดเห็นถัดไปนะครับเขาบอกว่าการแข่งขันครั้งประวัติศาสตร์2เซตนั้น ตึงเครียดมากและก็เต็มไปด้วยความผิดพลาดอย่างต่อเนื่อง อย่างไรก็ตามนะครับ เมื่อเซตที่3เนี่ยวีทีนุคินนะครับซึ่งเป็นตัวสำรองลงมานะครับพร้อมกับความมั่นใจแล้วก็ความมั่นคงเขาบอกว่าถือเป็นการกลับมาอย่างน่าประทับใจของเวียดนามด้วยชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์เหนือทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยยักษ์ใหญ่แห่งเอเชียนะครับแล้วก็มีข่าวดีจากวอลเลย์บอล หญิงนะครับจาก U21 ทีมชาติเวียดนามเนี่ยก็สามารถเอาชนะทีมชาติ แคนาดาไปได้3-1 เซตนะครับซึ่งหนึ่งในนั้นก็ มีตู้แช่นะครับลักษณะคล้ายๆกับตู้เย็นมาอีกนะครับโอ้โห ความคิดเห็นถัดไปนะครับเขาบอกว่ายินดีด้วยสาวๆยินดีกับทีมเวียดนามนะครับชนะ3-2 เซตนี่มันเจ๋งซึ้งสุดๆความคิดเห็นเขา ถัดไปเขาบอกว่านะครับในเซตที่2ทีมนำอยู่5แต้ม แต่ มิสเตอร์นะครับเหงียนตวนเกียรติทำพลาดนะครับนะอันนี้คือโค้ชเวียดนามนะครับในการเปลี่ยนตัวทำให้ทีมชาติไทยชนะนะครับ แล้วก็ วีทีนุคินนะครับเล่นได้ดีมากตั้งแต่ต้นทัวร์นาเมนต์แต่เพิ่ง ฟอร์มมาวันนี้นะครับแต่เหงียนตวนเกียรติเนี่ยใช้เธอบ่อยมากเพราะว่าเธอนั้นมีความกดดัน เขาส่งวีทีนุคินนะครับลงในเซตที่3นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับทีมวอลเลย์บอลทีมชาติเวียดนามนะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับบอกว่ายอดเยี่ยมมากขอแสดงความยินดีกับทีมวอลเลย์บอลเวียดนาม ไม่มีอะไรวิเศษและมีความหมายมากไปกว่าตอนที่เวียดนามชนะคู่แข่งระดับท็อปของเอเชียเป็นครั้งแรก หลังจากครบรอบ50ปีแห่งการ รวมประเทศนะครับเป็นประเทศเวียดนามฉันรู้สึกว่าโชคชะตาของประเทศกำลังเปลี่ยนแปลงไปดีขึ้นในทุกวันขอให้ทีมเวียดนามประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปนะฉันรักเวียดนาม คิดเห็นถัดไปนะครับเขาบอกว่า เห็นเราแพ้ไป2เซตนึกว่าจะแพ้ซะแล้วไม่คิดว่ายิ่งเล่นยิ่งเก่งขึ้นยินดีกับสาวๆเวียดนามด้วยนะ ความคิดเห็นถัดไปนะครับเขาบอกว่าเวียดนามรอมา20ปีชนะไทยได้หวานชื่นจริงๆความคิดเห็นถัดไปนะครับบอกว่าบ่ายวันนี้ตอนที่ผมอ่านบทความนะครับ ใน สื่อนะครับ ที่เคยหวังว่าจะเอาชนะทีมชาติไทยสักครั้งผมเลยคอมเมนต์ไว้ว่าถ้าทีมชุดปัจจุบันมั่นใจและมุ่งมั่นที่จะชนะพวกเขาก็จะชนะ และในที่สุดพวกเขาก็ทำได้ตอนที่ทีมชาติไทยนำ2-0 เซต เรายังทำได้ดีกว่าอยู่บ้างนะครับผมเชื่อว่าทีมชาติหญิงเวียดนามจะกลับมาสร้างชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์ได้นะครับ ซึ่งในเซตที่2นะครับทีมชาติเวียดนามนะครับในช่วงหนึ่งนะครับก็นำทีมชาติไทย 3-4 คะแนนนะแต่ทีมชาติไทยก็ กลับเอาชนะได้นะครับในเซตที่2ความคิดเห็นถัดไปนะครับเขาบอกว่า เรามีทีมที่ดีนะครับขอแสดงความยินดีกับนักกีฬาเวียดนามแต่ผมคิดว่าโค้ชควรมีความยืดหยุ่นนะครับเราต้องเลือกทีมที่เล่นได้ดีที่สุด ซีทีนะครับหรือว่าทันที่ทันทุยเนี่ยอ่อนแอมากเราจึงให้เขาเนี่ยนั่งสำรองสไตล์การเล่นของซีทีเนี่ยถูกครอบงำโดยไทยนะครับตรงนี้น่าจะหมายถึงนะครับการที่ทัดดาวบล็อกของซีทีได้แน่นอนนะครับ นูคินเนี่ยกำลังอยู่ในฟอร์มที่ดีเล่นได้หลากหลายมากขึ้นบล็อกได้ดีขึ้นมากโชคดีที่นูคินเนี่ยได้ลงเล่นในวันนี้เธอจึงคว้าแชมป์ไปครองนะครับ เหงียนที่บิ๊กเทียนก็แบกไว้ด้วยนะครับ ความคิดเห็นนี้นะครับก็ มาในความแปลกใหม่นะครับด้วยความงงๆว่าเขาบอกว่าฉันรู้ว่าทุกคนมีความสนใจที่แตกต่างกันแต่ในเวลานี้การชมวอลเลย์บอลหญิงเป็นเรื่องที่ต้องอาศัยความรู้สึกมากกว่าการ ชมทีม วอลเลย์บอลชายเล่นก็น่าจะหมายถึงว่า อาจจะมีผู้ชายทีมชาติเวียดนามมาเล่นด้วยนะครับก็คือหมายถึงเงียนที่บิ๊กเทียนหรือว่าตู้เย็นนั่นเอง ความคิดเห็นถัดไปนะครับเขาบอกว่าเยี่ยมมากเราเอาชนะทีมแชมป์เอเชีย3สมัยอย่าง แล้วก็เงียนที่บิ๊กเทียนนะครับ ได้สำเร็จแล้วก็ลงเล่นด้วยความแข็งแกร่ง 200% ความคิดเห็นถัดไปนะครับเขาบอกว่าทีมหญิงเวียดนามเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากขอปรบมือให้เงียนที่บิ๊กเทียนทีมไทยตามตีคนนี้ไม่ทันเลยนะครับหรือว่าตามบล็อกนั่นเอง นักวอลเลย์บอลฝั่งตรงข้ามของทีมหญิงเวียดนามวันนี้เล่นในระดับเอเชีย ความคิดเห็นถัดไปนะครับเขาบอกว่าการได้ดูทุกคะแนน ใน5เซตนั้นตื่นเต้นมากน่าทึ่งมากสาวๆเวียดนามเอาชนะแชมป์เอเชีย3สมัยได้นะครับทีมวอลเลย์บอลหญิง สร้างประวัติศาสตร์ยินดีด้วย ความคิดเห็นถัดไปนะครับว่า ชัยชนะครั้งประวัติศาสตร์ของวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามเพราะนี่คือทีมที่แข็งแกร่งที่สุดของไทยณเวลานี้น้ำตาไหลรินความพยายามทั้งหมดได้รับผลตอบแทน ความคิดเห็นถัดไปนะครับเขาบอกว่าขอแสดงความยินดีกับทีมชาติเวียดนามนะครับตื่นเต้นกันตลอดเวลาการแข่งขันถ้าไม่มี ตู้เย็นนะครับหรือเงินที่วิเทียนเนี่ย ทีมตรงข้ามคงแพ้ไปแล้วทุกคนอยากเปลี่ยนเป็น ทันที่ทันทุยหรือว่าส่งวิธินูคินลงมานะครับเมื่อเห็นว่าซีทีนั้นหมดแรงก้าวแรกของเธออ่อนแรงพลังการกระโดดของเธอไม่เหมือนเดิมท่าตีวงกลมของทันทุยไม่มีประสิทธิภาพอีกต่อไป เมื่อเจอกับทีมชาติไทยที่บล็อกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ท่าตีแบบนี้เหมาะกับผู้เล่นที่กระโดดสูงและตีเร็วเท่านั้นนะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับเขาบอกว่าชัยชนะที่กลับมาอย่างน่าประทับใจก่อนหน้านี้ฉันเคยบอกว่าฉันเอาชนะทีมไทยไม่ได้แต่ตอนนี้ฉันเริ่มมั่นใจยินดีด้วยนะสาวๆเวียดนามสุดยอด ความคิดเห็นถัดไปนะครับเขาบอกว่าขอแสดงความยินดีกับทีมวอลเลย์บอลหญิง ที่ได้เข้าชิงชนะเลิศ2ครั้งติดต่อกันในการแข่งขันครั้งก่อนเวียดนามนำอยู่2-0 เซตแต่กลับแพ้ ครั้งนี้กลับเป็นฝ่ายตามหลัง2-0 เซตแต่กลับชนะวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามอยู่ในระดับที่ใกล้เคียงกับไทยมากหากเราไม่กดดันมากเกินไปเราจะเล่นได้ดี นะครับเมื่อเจอทีมชาติไทยนะครับซึ่งตอนนี้เวลานี้นะครับอันดับของทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยกับเวียดนามนั้นอยู่ใกล้เคียงกันมากก็คืออันดับที่21กับ22ของโลกนะครับฝีมือก็ใกล้เคียงนะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับเขาบอกว่าประวัติศาสตร์ได้พลิกหน้าใหม่ด้วยชัยชนะครั้งแรกเหนือทีมชาติไทย โดยคว้าแชมป์ cv ลีกประเทศไทยไม่ใช่ อนุสรณ์สถานอันล้ำค่าของการแข่งขันซีเกมนะครับ อันนี้ก็น่าจะหมายถึงนะครับ ต่อไปแชมป์ซีเกมก็ไม่แน่นะครับ ทีมชาติไทย ก็ต้อง มีความพยายามเอามากๆในการที่จะคว้าแชมป์นะครับเหนือทีมชาติเวียดนามนะครับเขาบอกว่า ซีเกมที่จะมาถึงเนี่ยคุ้มค่ากับการรอคอย แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับคุณเหงียนตัวเกียรตินะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือโค้ชเวียดนาม ความคิดเห็นถัดไปนะครับพบว่าเยี่ยมมากถึงเวลาที่เวียดนามจะโค่นไทยได้ แล้วนับจากนี้ไปนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามจะสามารถแข่งขันได้อย่างภูมิใจ และเท่าเทียมกับไทย ฉันเชื่อมั่นอย่างยิ่งระดับลดลงอย่างเห็นที่ได้ของทีมชาติไทยนั้น อยู่ในอันดับที่ 9 ส่วนเรานั้นอยู่ในระดับที่ 10 นะครับ ซึ่งขอแสดงความยินดีกับโค้ชเหงียนตวนเกียรติและทีมชาติเวียดนาม เป็นแชมป์เวียดนามชนะแชมป์แชมป์แชมป์นะครับโอ้ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ เวียดนามมีผู้เล่นเก่งๆมากมาย ปัญหาอยู่ที่การรู้จักวิธีใช้พวกเขาอย่างถูกวิธี หลายคนบอกว่าการไม่ใช้วิชินูกินนะครับเป็นความผิดพลาด แต่แมตช์นี้แสดงให้เห็นว่าการเปลี่ยนตัวนิคิยูคินนะครับในเซตที่3นะสมเหตุสมผลมากนะครับ ซึ่งเธอแสดงออกถึงความมุ่งมั่นที่จะต้องการชัยชนะ แล้วก็ ยินดีกับทีมวอลเลย์บอลหญิงเวียดนาม ความคิดเห็นถัดไปนะครับเขาบอกว่า หวังว่านี่จะเป็นรากฐานให้วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามก้าวสู่ความสำเร็จอย่างมั่นใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อต้องพ่ายแพ้ให้กับรอบชิงชนะเลิศให้กับทีมชาติไทยอีกครั้ง ต่อไปทีมยูเวียดนามก็จะทำผลงานได้ดีมาก ในวอลเลย์บอลหญิง U21 ซึ่งภูมิใจในวอลเลย์บอลหญิงเวียดนามนะครับ ซึ่งตอนนี้ U21 นะครับก็มีการปั้นนะครับตู้แช่ขึ้นมาแล้วอีกคนหนึ่งนะครับ ซึ่งคล้ายๆกับ เหงียนที่บิกเตียนนะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับเขาบอกว่าประวัติศาสตร์ได้พลิกหน้าใหม่นะครับ ไทยครองเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มานานเกินไปแล้ว นี่คือช่วงเวลาที่วอลเลย์บอลเวียดนามจะโค่นทีมชาติไทยให้ได้ แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับทีมชาติเวียดนามนะครับ พบกันใหม่อีกครั้งที่ซีเกมในประเทศไทย ความคิดเห็นถัดไปนะครับเขาบอกว่ามันเป็นเรื่องสนุก แต่คุณก็ควรตระหนักว่ามันเป็นเพียงเกมแพ้ชนะ เป็นเรื่องปกติ สิ่งสำคัญคือต้องปรับปรุงตัวเองอยู่เสมอ รู้จุดอ่อนของตัวเอง และค่อยๆ เอาชนะมันไป ความคิดเห็นถัดไปนะครับเขาบอกว่าในแง่ของทักษะพวกเขาและเราเนี่ยเท่าเทียมกัน แต่ในด้านจิตใจไทยดูดีกว่า เพราะการเอาชนะเราได้อย่างต่อเนื่องหลังจากชัยชนะประวัติศาสตร์นี้ จิตใจของทีมเจ้าบ้านจะพัฒนาขึ้นอย่างแน่นอนวอลเลย์บอลทีมชาติเวียดนามมีตำแหน่งใหม่ เราจะเอาชนะทีมไทยได้บ่อยๆขึ้นเหงียนที่บิ๊กเตียนสุดยอดไปเลย ความคิดเห็นถัดไปนะครับเขาบอกว่าการคว้าแชมป์ cv ลีกครั้งแรกถือเป็นเรื่องที่ยอดเยี่ยมมาก ความผิดพลาดใน 2 ครึ่งแรกหรือ 2 เซตแรก แพ้เนี่ยเป็นเรื่องที่ละเอียดเล็กๆน้อยๆการกลับมาอย่างน่าตื่นเต้นดราม่าและสมควรได้รับชัยชนะนะครับโดยเฉพาะเหงียนที่บิกเทียนสุดยอดยอดเยี่ยมมาก ความคิดเห็นถัดไปนะครับเขาบอกว่าบางทีเวียดนามอาจจะค่อยๆก้าวไปข้างหน้าเรื่อยๆในขณะที่เข้าใกล้หรือแซงหน้าประเทศทั้งในภูมิภาคในด้านเศรษฐกิจและก็กีฬา ความคิดเห็นถัดไปนะครับเขาบอกว่าเยี่ยมเลยในที่สุด ก็ชนะทีมชาติไทยได้สักทีนะครับ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยเป็นทีมที่มีความแข็งแกร่ง การที่เวียดนามชนะได้นะครับเป็นก้าวสำคัญในการส่งเสริมจิตวิญญาณแห่งการแข่งขันของสาวเวียดนามหวังว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงจะได้รับความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆและน่าสนใจมากที่จะได้ดูนะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับบอกว่ามีใครเป็นเหมือนผมบ้างไหมที่มัวแต่ยุ่งจนไม่มีเวลาตอนที่ สกอร์ตามอยู่0-2 เซตแล้วก็เชียร์เด็กๆนะครับต่อมาสกอร์นะครับเสมอที่2-2 เซตผมบอกเพื่อนชาวต่างชาติที่นั่งข้างๆว่าทีมเวียดนามจะชนะและในที่สุดอารมณ์ก็ระเบิดออกมานะครับเมื่อทีมชาติเวียดนามชนะและก็คว้าแชมป์เหนือทีมชาติไทย ไม่ใช่แค่เหงียนที่บิ๊กเตียนนะครับแต่สมาชิกทุกคนในทีมก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมมากๆ ความคิดเห็นถัดไปนะครับเขาบอกว่านักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงนะครับได้เติมสีสันให้กับเดือนสิงหาคมอันเป็นประวัติศาสตร์ของประเทศเราฉันรักเวียดนาม ความคิดเห็นถัดไปนะครับ มันเป็นเรื่องของคะแนนมันต่างจากฟุตบอลที่เราสามารถเข้าห้องน้ำได้ในพริบตาแต่การแข่งขันวอลเลย์บอลนั้นต้องใช้เวลาเพียงไม่กี่นาทีนะครับมันเป็นเรื่องราวของการก้าวไปทีละก้าวการพัฒนาสิ่งนี้จะพาเราไปได้ไกลกว่า ความคิดเห็นถัดไปนะครับเขาบอกว่าฉันดูการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติเวียดนามมาหลายนัดแต่แทบไม่เคยเห็นเหงียนติบิกเตียนนะครับ กอดกับพี่สาวนะครับอันนี้น่าจะหมายถึงกอดกับซีทีนะครับเพื่อแสดงความยินดีทำได้แค่กระโดดลงไปหรือวิ่งไปรอบๆเท่านั้นนะครับอันนี้เขาน่าจะหมายถึงนะครับเหงียนที่บิกเตียนนะครับ หรือว่าตู้เย็นน่ะเป็นผู้ชายหรือเปล่าเขาไม่สามารถเข้าไปใกล้ชิดหรือว่าไปกอดกับเพื่อนๆนะครับที่เป็นผู้หญิงได้เลยนะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับเขาบอกว่า มีอะไรให้ภาคภูมิใจบ้างนะครับเมื่อทีมชาติเวียดนามเอาชนะแล้วก็เรียนรู้จากทีม U21 นะครับพวกเขาเล่นด้วยความกล้าหาญแล้วก็เอาชนะทีมที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกอย่างทีมชาติไทยได้โอ้นะครับความคิดเห็นนี้ ซึ่งผมก็ได้รวบรวมความคิดเห็นนะครับ ประมาณนี้นะครับซึ่งความคิดเห็นของชาวเวียดนามนะครับหลังจากเวียดนามเอาชนะไทยคว้าแชมป์cv ลีกเมื่อคืนนี้นะครับ ก็มีความคิดเห็นเยอะมากนะครับผมได้รวบรวมมาจุกๆนะครับแล้วก็จะทำขึ้นนะครับใน part ที่2ต่อนะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับขอบคุณครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe หรือว่าแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับ